และแล้วประตูเครื่องบินก็เปิดออก ไม่เจ้าหญิงไม่ไม่ไม่ผีเจ้าหญิงจัสมินก็ได้ผลักพราวฟ้าลงไป ถ้าฉันตายมึงก็ต้องตาย
ไม่ไม่ไม่
ความรักที่มาพร้อมกับความผิดพลาดกับชายผู้สูงศักดิ์และหญิงสาวที่เป็นแอร์โฮสเตสนี้พวกเขาต่างหลงรักกัน ความสูงศักดิ์ของเจ้าชายไม่เพียงพอทำให้เธอคนนี้พอใจนะหม่อมฉันรักพระองค์มากเลยนะเพคะเมื่อไหร่จะมาอยู่กับหม่อมฉันสักทีหม่อมฉันก็อยากมีหน้ามีตาเหมือนกันนะเพคะอดทนหน่อยนะพราวฟ้าฉันกำลังหาเส้นทางให้เธอขึ้นมาอยู่ตำแหน่งเทียบเคียงฉันให้ได้โปรดละ
ที ค่ะพราวฟ้าจะรอนะคะ
ฉันสัญญาที่รัก
ฉันรักพี่นะ
พราวฟ้าเธอเป็นหญิงสาวแอร์โฮสเตสที่หลงรักกับเจ้าชาย
โอ้ยฉันต้องซ้อมและฉันจะได้ไปเข้าเฝ้าเจ้าหญิงจัสมินบนเครื่องบินด้วยแหละโอ้ยตื่นเต้น
ใช่แล้วแหละเธอกำลังจะไปเป็นแอร์โฮสเตสเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้กับเจ้าหญิงแจสมินเจ้าหญิงแจสมินครับเจ้าชายยังไม่มาเลยครับนี่เจ้าหญิงก็จะขึ้นเครื่องแล้วทำไมยังไม่มาอีกนะฝ่ายองครักษ์ของเจ้าหญิงจัสมินก็ได้รายงานเจ้าหญิงจัสมินว่าชายเจเดนนั้นยังไม่มาส่งพระองค์หญิงอีกดูเหมือนว่าถ้าจะมานั้นขอรับจัสมินพี่ขอโทษพี่มาสายฝนมันตกนะขอโทษด้วยนะแต่จะเอาชาเขียวไปด้วยหรือแท้จริงแล้วเจ้าชายเจเดนกับเจ้าหญิงจัสมินนั้นแต่งงานกันแล้วอย่าลืมล่ะว่าเราแต่งงานกันแล้วคิดจะทำอะไรคิดให้ดีแล้วกันนะไปส่งฉันก็รีบไปจริงๆแล้วเจ้าหญิงจัสมินนั้นรู้ความจริงมาว่าเจ้าชายเจเดนแอบไปมีภรรยาคนใหม่และแอบซ่อนกิ๊กไว้แล้วเธอก็มาถึงสนามบินทุกคนที่อยู่สนามบินช่วยกรุณาหลบไปด้วยนี่คือเจ้าหญิงจัสมิน
โอ้ แค่ และ อ๋อเจ้าหญิงเหรอ
และเธอก็กำลังจะไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อของเธอที่ชายหาดโอ้เจ้าหญิงจัสมินใช่ไหมเพคะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วก็เชิญทางนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแอร์โฮสเตสของเรานะจ๊ะจะเฝ้าอย่างดีเลยนะเพคะฉันจะเอาสัตว์เลี้ยงไปด้วยอย่ามาห้ามฉันแล้วกันไปแล้วนะพี่โอ้เดินทางปลอดภัยนะพี่จะรออยู่ที่นี่แล้วกันนะฝากความคิดถึงไปถึงเสด็จพ่อด้วยเอาชาเขียวไปแล้วเธอก็เริ่มไม่ไว้ใจเจ้าชายนี่ดูแลหล่อนดีๆแล้วกันนะวันนี้วันแรกของเธอด้วยพราวฟ้าทำตัวดีๆแล้วเข้าใจไหมได้เลยค่ะหัวหน้าเมื่อเจ้าหญิงขึ้นเครื่องไปทุกคนต่างต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วเธอเองก็เหลือบไปเห็นพราวฟ้าเธอก็จำได้ทันทีว่านั่นคือคนที่เธอหมายหัวไว้
โอ้ กัน และ นี่ สวัสดีเพคะฉันพราวฟ้านะคะองค์หญิง
เรียกใช้หม่อมฉันได้ทุกเวลาเลยนะเพคะและแล้วองค์หญิงก็ได้รับเลือกให้พราวฟ้าเป็นคนรับใช้ในห้องพระโลงเจ้าหญิงก็ได้บอกให้พราวฟ้านั้นอุ้มเจ้าชาเขียวไปด้วยแล้วก็ไปส่งเธอโอ้ส่วนผู้ติดตามนะคะจะไปนั่งห้องชั้นประหยัดนะจ๊ะใส่ฝนพาเขาไปนะผู้โดยสารเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะและแน่นอนนี่คือเครื่องบินโดยสารส่วนตัว
และ โอ้ ไป และ เฮ้ยมองฉันทำไมเนี่ย
พราวฟ้าก็ได้แต่คิดในใจพระองค์ทรงอยากได้อะไรอีกไหมเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะหามาให้
ไปไหนก็ไปก่อน
เจ้าหญิงจัสมินรู้ทันทีว่าเธอนั้นคือคนที่เจ้าชายนั้นหมายปองพราวฟ้าเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าเธอนั้นทำอะไรลงไปน้อยแน่อย่าให้ฉันเทียบฉันกับแกได้นะสักวันหนึ่งฉันก็ต้องเป็นคนที่อยู่เหนือสูงสักเท่าแกคอยดูแล้วกันมันต้องมีสักความใฝ่ฝันสูงของเธอกำลังจะทำให้เธอมาถึงภัยอันตรายองค์หญิงอยากได้อะไรเพคะขอบคุณที่กดเรียกนะเพคะไม่ได้อยากใช้เธอไปเรียกนางพราวฟ้ามามันอยู่ไหนไปบอกมันมานี่
และ วัน อุ๊ย โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะทำไมองค์หญิงถึงชอบพราวฟ้านะก็ไม่รู้
นี่พราวฟ้าองค์หญิงเรียก
อะไรอีกอะจะเรียกใช้อะไรฉันอีกถ้านางเจ้าหญิงนี่มันรู้ว่าฉันแอบคบกับเจ้าชายอยู่นะมันจะทำตัวยังไง
อุ๊ยองค์หญิง
องค์หญิงต้องการเรียกใช้หม่อมฉันหรอเพคะ
เรื่องอะไรเพคะ
ฉันหิว ไปหาอะไรมาให้ฉันกินสิเร็วๆด้วย
ได้เลยเพคะองค์หญิงรอสักครู่นะคะ
เฮ้ยจะบ้าตายนางองค์หญิงนี่มันเรื่องมากจริงๆนะแล้วนี่อะไรเจาะจงจะใช้แต่ฉันคนอื่นมีก็ไม่ใช้แล้วจะกินก็เรื่องมากอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยอาหารที่องค์หญิงแพ้องค์หญิงแพ้กุ้งงั้นเหรอเฮ้ยเรื่องมากอีกแล้วดูซินี่มันอาหารมันหมดแล้วเนี่ยแต่มันมีกุ้งนี่นาอาหารนี้ไม่เป็นไรฉันหยิบกุ้งออกก็ได้มันคงไม่ตายง่ายๆหรอกและแล้วพราวฟ้าเธอก็ได้หยิบอาหารที่เป็นกุ้งออกจากจานที่มีอาหารสำเร็จรูปแล้วเธอก็ยังทำอาหารตกพื้นอีก <laughs> สมน้ำหน้ากินไปเลยกินคาแบบนี้แหละไหนอยากได้กาแฟนักใช่ไหมนี่ฉันกินก่อนเลยแค่นี้ก็คงจะพอแล้วแหละเอาไปส่งมันดีกว่าโอ้องค์หญิงเพคะอาหารมาแล้วเพคะองค์หญิงกินได้เลยเพคะ
เชิญ ไม่มีกุ้งแน่นอนจ้ะ
และแล้วเวลาต่อมาก็ถึงเวลาที่องค์หญิงจะถึงสนามบินพวกหม่อมฉันจะรอที่นี่นะเพคะรีบมารีบไปนะอย่ามากระแนะกระแหนฉันดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจัสมินจะไม่พอใจเป็นอย่างมากจับตาดูนางพราวฟ้าให้มันดีอย่าให้มันกลับไปหาเจ้าชายได้ลองเช็คดูสิโอ้ตอนนี้เจ้าชายอยู่ไหนนะครับโอเคครับผมไว้เดี๋ยวเจ้าหญิงกลับมาเดี๋ยวผมจะบอกนะครับตอนนี้เจ้าหญิงถึงสนามบินแล้วกำลังจะไปพบท่านพ่อครับผู้ติดตามเจ้าหญิงได้บอกเสร็จเจ้าหญิงจัสมินก็ได้บอกกับลูกน้องว่าให้พวกเขานั้นรออยู่ตรงนี้เธอจะไปพบเขาเพียงคนเดียว
ครับ เจ้าหญิงจัสมินใช่ไหมตามผมมาเลยขอรับ
และนี่คือผู้ติดตามของพ่อของเจ้าหญิงจัสมิน
เดี๋ยวไม่อีกกี่ชั่วโมงก็จะมีคนมารับนะขอรับ
และแล้วเจ้าหญิงก็จะมีคนมารับแล้วแล้วอยู่ไหนล่ะตอนนี้เธอกำลังจะไปพบเสด็จพ่อของเธอ
องค์หญิงทางนี้เพคะ
เจ้าหญิงคะเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเป็นอะไรเนี่ยทำไมไม่ตอบ
ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าหญิงกำลังรู้สึกคลื่นไส้และก็เวียนหัวราวกับว่าพิษอาหารที่เธอแพ้กุ้งนั้นกำลังทำงานอยู่ เจ้าหญิงเป็นอะไร
ช่วยฉันด้วย เฮ้ยช่วยด้วย
และในที่สุดพิษที่แพ้กุ้งนั้นทำให้เธอนั้นตายแต่ว่าต้องเก็บเป็นความลับเพราะว่ามันจะมีผลต่อประเทศชาติก็ห้ามให้เสด็จพ่อของเธอรู้เรื่องนี้เกิดจากคนที่ผิดก็คือพราวฟ้าที่แอบเอากุ้งออกเที่ยวบินผีได้เริ่มขึ้นถึงเวลาที่ฉันต้องเปลี่ยนกะแล้วต้องเป็นพราวฟ้าที่บินนะ
แต่ ว่า และ เรื่อง เอาล่ะ ใช่เดี๋ยวฉันกะเช้าแล้วเดี๋ยวฉันจะมาอีก
การทำงานนี้มันก็เหนื่อยหน่อยนะและแล้วหัวหน้าแอร์ก็ได้เช็คข่าวแป๊บหนึ่งนะมีข่าวมาแต่ว่าฉันจะเปลี่ยนกะแล้วนะพวกเราจะลงเครื่องกันหมดเหลือแต่กัปตันที่อยู่ข้างหน้านะข่าวนี้มันยังไงฮัลโหลและแล้วก็มีคนโทรมารายงานเข้ามีอะไรหรือเปล่าคะอ๋อผู้ติดตามเจ้าหญิงใช่ไหมคะเจ้าหญิงเป็นอะไรนะคะฮะอยู่ดีๆเจ้าหญิงก็ตายเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพิ่งไปส่งเองและตอนนี้ข่าวจากทางนั้นก็บอกว่าเจ้าหญิงกำลังเสียชีวิตแต่ต้องปิดข่าวเงียบไม่ให้ประเทศรู้
อุ๊ย เอ๊ะ คะ เฮ้ยมันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
เนื่องด้วยเจ้าหญิงเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์จึงไม่สามารถเอาศพไว้ใต้ท้องเครื่องบินได้
และแล้ว
เพื่อนๆของพราวฟ้าก็ได้เปลี่ยนกะพราวฟ้าจึงได้ทำงานคนเดียวบนท้องพระโรง
อย่าบอกนะว่าฉันต้องอยู่กับศพแล้วก็นำศพกลับบ้าน
โอ้ยทำยังไงดีเนี่ยและแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้มาตรวจกระเป๋าต้องเข้าใจนะคะว่าเราต้องเก็บเป็นความลับฉะนั้นเจ้าหญิงต้องอยู่ในกระเป๋าใบนี้แล้วก็ห้ามเอาออกมาเป็นเด็ดขาดเจ้าหญิงจัสมินจึงถูกเก็บอยู่ในกระเป๋าและเมื่อขึ้นเครื่องไปผู้ติดตามหรือองครักษ์ก็ได้บอกกับพราวฟ้าว่าให้ดูแลศพดีๆ
คือ ลับ ขาด ได้ค่ะ
ส่วนผู้ติดตามนั้นไม่สามารถตามกลับได้ฉันจะตามเจ้าหญิงไปไม่ได้เพราะฉันต้องไปปากคำกับตำรวจก่อนตอนนี้ไม่มีใครติดตามมาเลยเหลือเพียงแค่พราวฟ้าศพเจ้าหญิงที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้คนจึงช่วยกันตามหาความจริงว่าเจ้าหญิงจัสมินตายได้อย่างไร
ฉัน สอบ และ เหลือ กับ ทุก ฉันอยากจะโทรหาเจ้าชายใจจะขาดอยู่แล้วกลัวใจจะขาดอยู่แล้ว
นี่ฉันต้องนั่งกลับบ้านไปกับศพแล้วเนี่ยแต่อยู่ดีๆแล้วชาเขียวก็ตามมาจริงๆแล้วชาเขียวไต่ออกมาจากกระเป๋าดูเหมือนว่ามันจะโกรธแทนเจ้าหญิงพราวฟ้านั้นทำให้เจ้าหญิงตายจะไต่ออกมาทำไมอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมเจ้าหญิงเพคะตายไปทำไมไม่เอาสัตว์เลี้ยงไปด้วยและแล้วเธอพูดด้วยความโมโหแล้วก็เดินกลับไปนั่งที่เดิม
เนี่ย ที่ และ แต่อยู่ดีๆ
กระเป๋าก็ขยับขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อย่าตามฉันมานะ
ไม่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 จริง
ตอนนี้กระเป๋าก็ได้ไหลลงไปหาเธอ
เฮ้ยไม่เอาแล้วฉันอยากกลับบ้าน
ตอนนี้เธอสติแตกมากแล้วก็หนีเข้าไปในนั้น
จะหนีฉันไปไหนฉันขอโทษฉันขอโทษ
พราวฟ้าตกใจมากแต่แล้วตอนที่เธอหันมาอีกครั้ง
เฮ้ย
ฉันตาฝาดไปเหรอเนี่ย
เฮ้ยแล้วกุ้งมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
กุ้งอย่าบอกนะว่าเจ้าหญิงนั่นมันแพ้กุ้ง
อีนาง นี่ฉันทำมันตายเหรอเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรกระเป๋ามันก็แค่ไหลนะฉันก็แค่ตาฝาดพราวฟ้าก็ได้เก็บกระเป๋ากลับไปที่เดิมสงสัยกัปตันทำงานหนักไปหน่อยเครื่องบินก็เลยลาดเอียงนะสินะละนางเจ้าหญิงแกอยู่เฉยๆนะอยู่ในกระเป๋าอย่าดื้อและเมื่อเครื่องลงจอดเธอก็ได้โทรหาเจ้าชายแล้วก็บอกกับเจ้าชายให้มาหาเธอโดยด่วน
เฮ้ย เครื่อง เอา ละ รีบๆเลยพี่เจ้าชายนางเจ้าหญิงนั้นมันตายแล้วเราจะทำยังไงดี
และแล้วเจ้าชายก็มาถึงเขาพราวฟ้าร้องไห้เสียใจมาก
พ ราวฟ้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขานะแล้วนี่ไม่รู้ว่าเจ้าหญิงมันจะรู้ไหมว่าเราแอบคบกันเนี่ย
ฮะหมายความว่ายังไงเจ้าชายจีเดนจึงบอกให้กัปตันนั้นออกเครื่องเพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางไปยังที่ใหม่เพราะว่าเขาเองก็ต้องการเก็บความลับให้กับพราวฟ้าเพื่อเธอที่จะพ้นผิดศพอยู่ในกระเป๋านั่นแหละพี่โธ่เอ้ยน้องหญิงพี่ลาก่อนนะพราวฟ้าไม่ต้องกลัวนะฉันจะปกป้องเธอเองแต่ว่าตายจริงหรือเปล่าขอเปิดดูศพหน่อยนะ
ว่าแต่ เอ้ยฉันกลัวน่ะเอ้ย
โธ่เอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันนั่งเฝ้าเองแล้วเธอก็ไปนอนได้แล้วเธอก็คงเหนื่อยกับเที่ยวบินมานานแล้วเจ้าชายไม่ได้เสียใจกับการตายของเธออย่างแต่อย่างใดเขายังปกป้องพราวฟ้าอีกถึงแม้ว่าพราวฟ้าจะทำผิดก็ตามงั้นฉันไปอยู่ข้างหลังแล้วนะ
เธอ แถม โอ้ยฉันจะประสาทอยู่แล้วง่วงก็ง่วงดีนะพี่มาแล้ว
ตอนนี้เธอได้หนีมานอนที่ชั้นประหยัดดูท่าทางเจ้าหญิงจะไม่ยอมแพ้ <laughs> นางพราวฟ้าอยากได้เจ้าชายมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ตอนนี้สติพราวฟ้าหลุดออกไปไกลแล้ว
ฉันขอร้องเลยอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
<laughs> คิดเหรอว่าฉันจะปล่อยแกไปดูเหมือนว่าเจ้าชายเจเดนก็ได้หลับลงไปแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ไป มานี่เลยมา
ดูแหวนนี่ฉันแต่งงานแล้วแล้วแกเป็นใครถึงมาทำอย่างนี้ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะโกรธมากแกฆ่าฉันเจ้าหญิงไม่ไม่ไม่
ฉันขอโทษขอโทษเจ้าหญิงพราวฟ้าผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ
และแล้วประตูเครื่องบินก็เปิดออก
ไม่เจ้าหญิงไม่ไม่ไม่
ผีเจ้าหญิงจัสมินก็ได้ผลักพราวฟ้าลงไปถ้าฉันตายมึงก็ต้องตาย
ไม่ไม่ไม่
พราวฟ้าตื่นตื่นเดี๋ยวนี้นะ
ผีนางจัสมิน
ฟ้านี่พี่เอง
ฉันขอโทษฉันไม่ไหวแล้ว
ตั้งสติหน่อยสิตั้งสติเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปพราวฟ้าก็ได้เป็นคนเสียสติเธอต้องดื่มของมึนเมาเพื่อทำให้ตัวเองลืมเหตุการณ์วันนั้น
ฉันไม่อยากไปเป็นแอร์แล้วอ่ะ
ฉันไม่ได้ฆ่าเธอนะนางองค์หญิงมันตายเอง
สวัสดีค่ะต้องการให้ทราบอะไรไหมคะตอนนี้เธอเสียสติขั้นรุนแรงแล้วชายก็คอยส่งดอกไม้ให้นี่พราวฟ้าตั้งสติหน่อยสิเธอเอาแต่ดื่มเหล้า
เจ้า นี่ พราวฟ้าเธอยังเห็นผีอีกเหรอเนี่ย
นี่เธอนึกถึงลูกเธอบ้างสิ
เจ้าหญิงจัสมินเหรอเพคะนั่นเด็กลูกใครเนี่ย
เฮ้ย และในสุดท้ายนี้เธอก็จำลูกของตัวเองไม่ได้
<laughs> แม่จำหนูไม่ได้เหรอ หนูเองเคที่
และแล้วสถานการณ์มันก็เริ่มหนักขึ้นเจ้าชายเจเดน ก็เลยตัดสินใจที่จะทำให้เธอนั้นไปอยู่ในห้องขังเดี่ยวถึงแม้จะไม่มีใครตามจับเธอได้
ถึง
แต่สภาพเธอตอนนี้ก็รับไม่ได้
ฉันไม่ได้ค่ะสวัสดี
จาก
นางฟ้าที่เป็นแอร์โฮสเตสได้ถูกสาปส่งลงมาด้วยตัวเธอเองเธอใช้ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็น
เพคะองค์หญิงจัสมิน ฉันนั่นนี่แหละค่ะ ฉันไม่ได้ค่ะ
เย่เย่ชาเขียวจบแล้ว
แต่ว่าชาเขียวนะใครเป็นคนผิดนะในเรื่องนี้คนคิดว่าใครเป็นคนผิดกันคะ
ทุก
จะเป็นเจ้าชายเจเดนหรือว่าพราวฟ้าหรือว่าองค์หญิงจัสมินกันนะ ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะ อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปเจอกันเรื่องต่อไปได้เลย วันนี้ก็ขอตัวนะ บ๊ายบาย
Candy Pinky.